คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณจะเอาตัวรอดในป่าได้อย่างไร เริ่มจากการหาน้ำจากแหล่งธรรมชาติ น้ำที่ไหลหรือหยดจากต้นไม้เป็นตัวเลือกที่ดี ต่อไปคือการหาที่พัก ทำเงาด้วยใบไม้และกิ่งไม้เพื่อป้องกันแดดและฝน อย่าลืมหาอาหาร ผลไม้ป่าต่างๆ สามารถกินได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัย สร้างไฟเพื่อทำอาหารและให้ความอบอุ่น เก็บรักษาไฟให้คงอยู่โดยใช้กิ่งไม้แห้ง เช็คทิศทางด้วยแสงอาทิตย์หรือดวงดาว รู้วิธีขอความช่วยเหลือด้วยการทำสัญลักษณ์ เอส โอ เอส ฝึกทักษะเหล่านี้เพื่อเพิ่มโอกาสการเอาตัวรอด ขอให้การผจญภัยครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ปลอดภัยและน่าจดจำ กดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมข้อมูลเพิ่มเติม ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าคุณจะได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในป่า